สวัสดีคนทำเกษตรทุกคนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ อ่า ความล้มเหลวนะครับ หรือว่าความไม่สำเร็จในการ ทำอาชีพเกษตรนั่นเองนะครับ สิ่งแรกนะครับที่จะพาทุกคนไปดูนะครับ ก็คือ อาชีพเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อน ไก่ไข่นะครับ ก็จะขายได้ เงินค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากว่า หัวอาหารนะครับ มันไม่แพงนะครับ ก็สามารถที่จะทำกำไรให้เราพออยู่ได้นะครับ นะครับ ตอนนี้ไก่นะครับ ไก่ไข่เหลือแค่นี้นะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่า หัวอาหารที่มันแพงขึ้นนะครับ มันไม่คุ้มกับต้นทุนที่เราลงทุนลงไปนะครับ ซึ่งความล้มเหลว อย่างแรกนะครับ ของการทำเกษตรครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ดูแล้ว คลิปนี้แล้วก็ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ หัวอาหารตอนนี้เหลือประมาณสิบกว่าตัวนะครับ เพื่อเอาไว้บริโภคในครัวเรือนเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราทำขายจริงๆ ณ ตอนนี้บอกเลยว่ามันไม่คุ้มนะครับ ถ้าให้หัวอาหารอย่างเดียวคือไม่คุ้มเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้อง อาจจะใช้ภาษา อีสานบ้านเฮานะครับ แล้วก็ภาษาไทย ในการสื่อสารนะครับ เพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้นะครับเป็น สระบ่อเลี้ยงปลานะครับ ฝั่งนี้เป็นนานะครับ เดี๋ยวให้ดู สิ่งที่มันล้มเหลวนะครับ ต่อไปนะฮะ ฝนกระตกพี่น้อง สามมือสามคืนแล้วครับบ่หยุดจักเทียเลย อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เป็น เมื่อก่อนเคยเป็น โรงเลี้ยงหนูนะฮะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นโรงเลี้ยงหนู ไอ้ที่เป็นรอยๆอยู่ตรงนี้ก็คือ อ่า บ่อปูนนะครับ เมื่อก่อนบ่อเลี้ยงหนูจะเต็มนะครับ เต็มถึงตรงนี้เลยครับ เนื่องด้วยปัญหาอาหารทุกอย่างมันแพงขึ้นนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ แต่เลี้ยงไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนนะฮะ นี่เป็นหนูเลี้ยงนะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำครับ ทำณตอนนี้บอกเลยว่าให้ทำงานประจำไปก่อนนะครับ ทำเกษตรมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับ อันนี้พูดจาก ประสบการณ์ของผมนะครับ ประสบ ประสบการณ์ ที่ผมเจอนะครับ บางคนอาจจะสำเร็จก็ได้นะครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับ พูดถึง ในส่วนตัวของผมที่ผมเจอนะครับ ณ ตอนนี้นะฮะ อ่า ตรงเนี้ยคือบ่อนะฮะ บ่อตรงนี้เคยเลี้ยงหนูมาทั้งหมดเลย ถูกเรียงวางไว้เป็นชั้นเป็นชั้น ตรงนี้นะฮะ เมื่อก่อนเป็นบ่อหนูทั้งหมดเลย ผมทำหลายอย่างนะครับ แล้วก็ศึกษา ก่อนที่จะออกจากงานมาด้วยซ้ำนะครับ ทำไว้ ไม่ได้มาลงทุนตอนที่ผมออกจากงานนะครับ ผมลงทุนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ทำมาคิดว่าพร้อมที่สุดนะครับ จึงออกจากงานนะครับ แต่มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ มันไม่ได้มีเงินเดือนประจำ และสิ่งที่สำคัญคือเรา อ่า มีการลงทุนนะครับ มัน มันไม่เหมือน เราทำงานประจำนะครับ มันไม่มีการลงทุน มันมีแต่การลงแรงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือบ่อหนูนะครับ ฝั่งนี้ผมเคยเลี้ยงอ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ ตัวอ้น มันอาจจะมืดนิดนึงครับ มันไม่เห็น ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวอ้นนอนอยู่ข้างใน อ่า พูดถึงเรื่องความล้มเหลว ตัวนี้ตัวเลี้ยงอ้นนี่ผมไม่ได้ล้มเหลวนะครับ ตอนนี้ อันตัวนี้ผมได้กำไรกับมัน เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ตัวอ้นนะ มีตัวนี้ที่ผมได้กำไรนะครับ เพราะตัวนี้อาหารมัน มีแค่ลำไผ่นะครับ แล้วก็มีอาหารเสริมนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้คือได้กำไรนะครับ ตัวนี้ก็ล้มเหลวนะครับ การเลี้ยงหนูคือสำหรับผมล้มเหลวนะครับ อันนี้ผมพูดจากประสบการณ์นะครับ สำหรับคนที่เขาสำเร็จก็ไม่ได้พาดพิงนะครับ อันนี้ จากประสบการณ์ของผมโดยตรงนะฮะ ความล้มเหลวนะฮะ อาชีพต่อไปนะครับ ผมทำอะไรบ้าง ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้อ่าที่เห็นเป็น กระสอบถ่านนะฮะ ฝั่งนี้คือนี่คือคอกหมูนะครับ ตัวนี้คือคอกหมู ทั้งหมดนี้คือคอกหมูนะฮะ ตัวนี้ อ่าผมก็ หัวอาหารมันค่อนข้างแพงนะครับเรื่อง เรื่องของหัวอาหารนะครับตอนนี้มันไปต่อไม่ไหวจริงๆนะครับ และอีกอย่างถ้าเราทำเกษตร จริงๆอ่ะเกษตรผสมผสานมันดีนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมีเวลาให้มันนะฮะ เราต้องมีเวลาเพียงพอนะครับผมทำหลายอย่างบางทีมันอาจจะไม่ดีพอนะครับ อ่ามันอาจจะไม่ดีพอทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามันทำหลายอย่างเกินไปนะครับ เกษตรผสมผสานเอาที่เราทำไหวนะฮะ ลองดูนะครับสำหรับคนที่ศึกษาในการทำเกษตรหรือว่า อยากมาลองใช้ชีวิตนะครับ slow life นะครับที่บ้านเรานะครับบ้านนาบ้านนอก บ้านเกิดเรานะฮะ มันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดนะครับลองลองลองคิดดูนะครับอันนี้ประสบการณ์นะครับ หมูนะครับตอนนี้ก็เลิกเลี้ยงไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อผสม กบนะฮะ ผสมกบหรือว่าอีหวกนะอีหวกบ้านเฮานะฮะลูกอ๊อดนะครับ อันนี้เป็นบ่อนะครับผสมกบ ตัวนี้ก็ไม่ได้ล้มเหลวอะไรครับก็โอเคนะฮะตอนนี้ก็ ก็ถือว่ามีรายได้นะครับ อันไหนที่บอกว่าดีหรือมัน มันผ่านผมก็จะบอกว่า ว่าดีนะครับตามตามประสบการณ์เลยนะครับ อันไหนที่มันไม่ไหวนะครับไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็จะบอกว่ามันไม่ได้นะครับ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงไก่หรือว่าเลี้ยงอะไรเงี้ยช่วงนี้อย่าพึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงนะฮะแปลง แปลงหญ้านะครับไว้เลี้ยงวัวนะครับปลูกไว้เลี้ยงวัว มันจะได้ไม่ เหนื่อยเกินไปครับโดยเฉพาะวันที่ฝนตกนะครับวันที่ฝนตก วัวนะครับก็จะ ออกไม่ได้นะครับแล้วก็เราก็จะเอาตรงนี้สำรองนะครับ ก็จะพอช่วยความเหนื่อยลงไปได้บ้างครับฝั่งนี้นะครับเป็น บ่อปลานะฮะ บ่อเลี้ยงปลานะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอาชีพต่อไปเลยครับ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับถามว่าล้มเหลวไหมก็ ก็ถือว่ายังยังล้มเหลวอยู่นะครับตอนนี้อ่าอันตัวนี้คืออาชีพเลี้ยงวัวนะครับ ผมเลี้ยงวัวไปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น วัวบีฟมาสเตอร์นะฮะ แล้วก็วัวลูกผสมบรามันนะฮะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ก็ ให้ฟางนะฮะ ฟาง ผสมกับกากน้ำตาลให้กินไปก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแฉะนิดนึงครับ สามวันติดแล้วครับ อาชีพเลี้ยงวัวครับ อาชีพเลี้ยงวัวก็คือณตอนนี้นะฮะ วัวราคาค่อนข้างที่จะลดลงนะครับ ไม่เหมือนตอนที่ผมซื้อวัวมานะครับ ตอนที่ผมซื้อวัวมามันค่อนข้างที่จะ แพงนะฮะ มีราคาแพง แต่ตอนนี้วัว ลดลงนะครับ ก็ เลี้ยงเพื่อประคองไปก่อนนะครับ ก็ยังยังถือว่า มันไม่ประสบความสำเร็จสักทีเดียวครับ ยังถือว่าตัวนี้ก็ยังยังล้มเหลวในการทำเกษตรนะครับ ในเรื่องของรายได้นะครับ ในแง่ของรายได้คือเรา มันสู้นะ ตอนนี้บอกบอกได้เลยว่ามันสู้งานประจำไม่ได้นะครับ แต่ในแง่ของความสุขความอิสระ อ่า มันได้ตรงนี้นะครับ ที่มันตอบ อ่า ที่มันตอบแทนนะครับ แต่ว่า ตัวเงินอ่ะ มันไม่มีครับ สำหรับคนที่จะทำเกษตรนะครับ หรือคิดจะลาออกจากงานนะครับ หรือลาออกแล้วนะครับ คิดให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปเนี้ย ผมทำมาด้วยประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ เหนื่อยจริงนะครับ การเลี้ยงวัวนี่ก็เหนื่อยทุกวัน สำหรับคนที่ไม่เป็นไม่มีแปลงหญ้านะครับ ที่นี่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยครับ ต้องไปหาหญ้า ให้วัวทุกๆวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ คนที่ทำเกษตรเนี่ย ฝนตกวันเนี้ย ก็ไม่ได้หยุดนะครับ ไม่มีวันหยุด ไม่มีเสาร์อาทิตย์ ไม่มีนักขัตฤกษ์นะครับ ไม่มีวันหยุดชดเชยนะครับ ถามว่า slow life ไหม อืม มันอิสระมากกว่าครับ ณ ตอนเนี้ย คือ คืออิสระนะฮะ ได้อยู่กับบ้าน ได้อยู่กับลูก ได้อยู่กับครอบครัว นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ปลูกต้นไม้อะไรต่างๆนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นท้องนานะครับ ไปหาอยู่หากินกันไปแล้วพี่น้อง ยามมื้อค่ำมามื้อแลงมาก็มาใส่เบ็ดในนา ปลา ในสระก็มี ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งนะครับ ก็มีกินนะครับ มีกิน มีใช้นะครับ แต่บ่มีเก็บนะครับพี่น้อง ถ้าคิดว่ามาทำเกษตรสิเก็บเงิน เป็นก้อน อ่า บางคนเขาก็อาจสิเฮ็ดได้นะครับ บางคนก็จะทำได้นะฮะ อันนี้พูดถึงประสบการณ์ของผม คนเดียวนะครับ คนอื่นเขาก็สำเร็จก็มีเยอะแยะนะครับ แต่พูดให้ฟังในแง่ของประสบการณ์สำหรับคนที่ยังไม่เคยออกมาใน ทำในเรื่องของเกษตรนะครับ ณ ตอนนี้อย่าเพิ่งทำนะครับ คิดๆแล้วก็วางแผนไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็น บ่อเลี้ยงกบนะครับ บ่อเลี้ยงกบ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูกบนะครับ นี่ครับตัวกบ อันนี้กระชังพวกโน้นนะครับ ก็เลี้ยง แหนแดงไว้ให้ไก่เพื่อลดต้นทุนอาหารนะครับ เขียวๆนั่นจะเป็นแหนแดงนะครับ นี่นะครับ มาอยู่บ้านเรานะครับ บอกเลยว่าต้องดิ้นรนนะครับ ดิ้นรนมากนะครับ มันไม่ได้ง่ายนะครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิด เหมือนที่ตอนที่เราดู YouTube ใน อ่า คอมพิวเตอร์ เมื่อก่อนนะครับ เหมือนผมก็ทำงานนะครับ ทำงานแล้วก็ ดู YouTube นะครับ โคตร slow life เลยนะครับ โคตร โคตรดี โคตรชีวิต โคตรดี โคตรมีความสุขนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันมีส่วนที่มีความสุขกับส่วนที่มีความทุกข์ นะครับ ส่วนที่มีความทุกข์คือทุกข์กายนะครับ งาน งานมันหนักนะครับ แล้วก็ เรานะครับต้อง ทำทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะได้เงินมาครับ มันไม่เหมือน อ่า ตอนที่เราอยู่งานทำงานโรงงานประจำนะครับ อันนั้น มันก็มีความเครียดนะครับ แต่มันเครียดคนละอย่างกันนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ให้ดู บรรยากาศนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง